อ่ะดอกแรกแหกหมาน
อืม
ฮันเดซันไอ้จื้อไว้เด้อบัดนี้หมองมันออกอีละงามสวยงามนางสวยงามหาตัวน้องหาตัว
Schon jemand ausgegraben für dich?
หวัดดีจ้าหวัดดีพ่อแม่พี่น้องหวัดดีสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อมาเด้ออีกแล้วเข้าป่าอีกแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะทุกคนอาปาดดอกใหญ่เถอะนางโอ้ยเบิ่งเบิ่งอันขออภัยเด้อยายทายอันหอยทากจ้ะเพิ่นกำลังไข่นะพุ่นน่ะอ้ายเห็นแล้วจ้ะทุกคนนะหม่องเคยออก ก็ออกคือเก่าปาดงามขัดไก่นางเฮ็ดบานแล้วเด้อมื้อนี้เด้องามจ้ะงามดอกแรกแห้งหมานงามๆสวยๆเลยจ้ะขออภัยเด้อเห็นเฮ็ดยามไหนกะสั้นๆทุกคนเอ้ยปาดขาไปหมองเก่าออกหมองเก่าคือเก่าจ้ะเนี่ยทุกปีเลยค่ะโอเคสวยงามเลยจ้ะพุ่นน่ะ
อือ
ปาดนาง
เปิดผ้ามังกัง
โอ้โดดโดดโดดดอกงามคักเนาะมือนี้ค่ะ
เออหือ
เฮ็ดดอกกำลังพอดีกินจ้ะเออโอเค
ว่ะ อืม
อายน้องตัดขาเฮาหาตัวจ้ะ
โอ้ขาวจนพุนเลยยาย
ขาวงามมากๆนะหาตัวเฮาหาตัว
หาไม่กัน
นั่นจ้ะ เฮ้ยฮ้อนแล้วบ่นางอืมดอกงามคักมื้อนี้เห็นดอกใดก็งามดอกนั้นอดท่วงบ่ได้ขออภัยหลายๆเด้อจ้ะเด้อบ่ว่ายายโคเขียวดอกเนาะยายโคเขียวก็ตามประสายายนี่ล่ะนี่ค่ะสวยงามจ้ะพูดนะค่ะเห็ดร่มออกแล้วจ้ะโอ้ยร่มเห็ดร่มโอ้ยยายตื่นเต้นพูดนะเจ้าผู้ใดมาหักมาตัดเบิ่งเนาะโอ้อันนี้พูดนะ
เล่นเมื่อไหร่ยาย
พูดนะเก็บเอาแล้วนางเมื่อปนเออพอเก็บได้อยู่นะเอ้ยพูนเด้โอ้เห็ดดอกไงแล้วมือนี่
อืม มันก็เบิ่งเจ้าของเขาเนี่ยพุ่น
เจ้าของติ
บอม
ว่าเจ้าของก็ได้
ปาดขาวจนพุ่นบ่ยาย
เออหั่นเลยเอาให้น้องหาให้น้องตัดตัดได้ละ
อืม ขาวจนพุ่นอืมอันนี้ถอดเนาะ
อ่ะ เออออกลูกเหลืองๆตัดออกเออน่าเห็ดผึ้งเกาลักจ้ะผึ้งหมวกน้ำตาลสองดอกงามๆเลยสวยๆเลยเนี่ยเนี่ยจ้ะเก็บก่อนถึงตัดขาโอ้ยกำลังพอดีแซ่บซ้ำนี่มื้อนี้มาสามคนจ้ะน้องสาวกับพ่อใหญ่สามคนเหมือนเดิมเจอเลี้ยวบักงามเลยดอกเนี่ย ปักสวยสวยเลยล่ะ เออ นี่ละ มันมันพลาดบางเพื่อเฮาก็บ่เห็นเฮาย่างข้างนั่นปัดใบตองปก
ว่าหันก็ย่างขามมันล่ะ
โอ้ยงามจ้ะโอ้ อะไร นี่จ้ะเห็ดไส้เดือนบ้านเฮาเอิ้นเห็ดขี้กระเดือน ขี้กระดักขี้กระเดือนล่ะจ้ะก็สิมีสีเทาสีออกแดงๆจังซี่ เขาศึกษาก่อนเด้อค่ะทุกคนก่อนเก็บก่อนกินก่อนจะเอาไปปรุงอาหาร สำหรับยายยายกินได้จ้ะเห็ดตัวนี้ นะ ปุ่นละปลาเห็ด น้องสาวพ่อใหญ่พากันย่างอยู่พุ่น เออ ป้าเป็นเปลี่ยนป้าเก้านี่ละจ้า ป้าเฮ็ดก็ได้ อืม อ่าฮึอ่าฮึพูดอ่ะ พูดอ่ะ เสียวได้บ่เนี่ย ปาดโอ้ยงัดตุ่มพูดน่ะ พูดอ่ะ เนี่ยแต่ว่าขาเอาทอดได้นางขานี่แน่นๆ โอ้ยเสียดายเด้บ่ได้เข้ามานี่จ้ะทุกคน ปาดดอกใหญ่ดอกงามเนาะนางอยู่นี่ อ่ะปิดหูปิดหู พูดน่ะปลาหกๆนี่แหละจ้ะ สิล่ะบรรยากาศปลาเฮ็ดนะ
ป๊าดสองดอก
สองดอกนาง ปาดอุบายพูดอ่ะ ใหญ่คักใหญ่เนี่ยพูดอ่ะฝ่ามือครึ่งหนึ่ง พูน พูนนะค่ะ อันนี้เห็ดผึ้งแม่มด ว้ายหนึ่งแฟมิลี่อยู่ในนี่พูดอ่ะ บานเปิงเคิง เอาให้น้องมาเก็บให้น้องมาเก็บเพิ่นเห็น ตาดีเด้อมื้อนี้หันเห็นก้อนหมู ฮะเก็บละ
บ่ได้แต่ดอกน้อยๆเท่านี้เด้อใหญ่แล้ววะ
เอาแต่ดอกหน่อยนะนาง ดอกใหญ่ปล่อยเพิ่นเป็นสปอร์ซะ
ว้าว
ผุนไปเฮ็ดผุนผุนผุน คุณน่ะ ทุกคนผุนง้อยโตดโปดอยู่เจ้าของเลย
อ๋อ
อ่ะขอซะอืม
เอาซะเอาซะแต่ว่าอันนี้มันยังงามอยู่นี่ใหญ่ป๊าดมันมันกินแต่ก้านมัน
แต่ ยังงามอยู่เขาเอาได้อยู่เมื่อทอดละอ่ะ
อันนี้จงไว้ซะเนาะ
อ่ะอันนี้จงไว้เฮ็ดเสื้อซะ อ่ะเออนั่นนะ นั่นจ้ะ อ้ายเห็ดผึ้งหวานวันนี้เจอแต่ดอกแบบนี้จ้ะนี่ ก็โอเคเอาได้เนาะ อ่ะห้อยคนหาหลายหลายทุกคนเอ้ย ก็เหลือตาเพิ่นก็จังได้เนาะมา เริ่มแล้วทางย้ายโคกเขียวก็ได้ คุณน่ะ สวยสง่า สง่าอีหลี พุ่น สวยสง่าจ้ะพุ่นน่ะยายเอาใบตองออกมันมาออกอยู่เทิงมาหลักออกอยู่เทิง เนี่ย
Ja, bin ich dran vorbeigelaufen anscheinend.
ย่า เยี่ย เอ้ย
Oh Gott.
ตกใจทากจ้ะปาดขาพุ่นอ่ะ เอาได้อยู่นะเอาไปทอด ทอดได้ไอเนี่ย ตัดตัดตัดขา พุ่น ตกใจเพิ่นจ้ะมือไปถือเพิ่น เออ ปัดมาออกอยู่เทิงเนาะนางงวดนี้นะ โอ้ยซาบ่มัวบ่มาพ่อเนาะ บ่สั่นเน่าเบิดพอดีกินอยู่ <sighs> พูดอะ เจ้าผู้งามเจินเทินเจ้าผู้เกินเป็นแว่นบ่เนี่ย <laughs> เออ คุณน่ะ ยิ้มเปื่อยๆเฮ็ดหยังล่ะคุณพี่ตัวพูดอะ ว้ายงามจ้ะอารมณ์ดีได้เฮ็ดจ้ะทุกคน พูดอะ โอ้เห็ดผึ้งทอง เห็ดผึ้งทองจ้ะดอกแรกของปี สวยงาม อียะ พูดอะเพิ่นเห็นแพพินปะโก โกนเรือลิง พุ่นเห็ดผึ้งทองล่ะ
อ๋อเนี่ยมันกินจน แต่ว่ากันนั่นอยู่
อ่าโอเคอยู่น่ะงามอยู่พอดีกินซ้ำนี่ สวยงามอ่ะ
ปาดมือลูกมัน
ตัด เห็ดไข่มุกจ้ะ นี่เห็ดไข่มุกจ้ะทุกคน ซ้ำนี่พอดีเมื่อหลอกหนังเอ้ยหลอกหนังสันนอกหลอกหัว ปิ้งจ้ะ สีชมพูชมพูนี่ดิ เนี่ย ผุนปลา จริงๆมันมีสองดอกในนางแถวนี้เนาะ โอ้ย
เอออุ้ยโอ้ my god ยังจุดลูกอยู่ก็ยังตื่นอยู่
<laughs> เออลูกก็ยังตื่นเลยแล้วนะ
มันดูพอ อ่า
อาป้าขาเพิ่นคือออกมาสั่นน่ะนะ
อ๋อพอสิเนี่ยอันนี้เนี่ยมัน
พูดอะ เออพูดอะ
ควางไว้แล้วเนี่ยเนาะ
เออแม่นเพิ่นขึ้นบ่ได้พูดอะ
อ่าสวยงาม
โหลงงงปานแอกควายพี่น้องเอ๋ย
โอ้
<laughs> งามจ้ะงาม อ้ายหาต่อ หาต่อหาต่อ ให้น้องสาวตัด อันนี้ บรรยากาศป่าก็ได้ทุกคนในป่ามืดมืดจ้ะ ว้ายงามจ้ะ ดอกงามดอกนี่ งามงามงามค่ะพี่น้องงามงาม
ขาวจุนพูน
เอาให้น้องมาแกงใส่ดอกนี้เอา เอาละ นะ
ดอกหน่อยอย่าบอกมันแก่
นี่เด้จ้ะ นั่นเด้ ฮัน ว้าย มื้อนี้ได้บ่คักปานใดค่ะทุกคน เฮ็ดนางยายนี่ บ่อัน หลายคือทางอันนั่นเพิ่นเนาะ ทางใส่ก็นางทางโนเวย์ทางเดนมาร์กเนาะ เพิ่นหลายนะ เออป่าเพิ่นหลายประชากรเพิ่นหน่อย อยู่นี่หันป่าหน่อยประชากรเยอะ <laughs> มันกลับกันจ้ะ เออมาเออจักทากจักคนมาทันก็จังได้กินเนาะค่ะเนาะ โอเคอยู่ ดอกเถาดอกตูมเนี่ยละสมกัน พูนน่ะ
น้องสาว
เอ้ยงามละงามพี่อีกดอกนึง นี่อีกดอกนึง ให้คนละดอกกับน้องเอ้ยนี่พ่อแกงนี่แหละ คนเอ้ย เนี่ยแต่กระดอกงามอยู่เนี่ย
เจอกระดอกนั่นอยู่ด้วยนะเย็นเนาะ
โอเคเออ เนี่ย
ดอกว่าดอกว่ายังก็ดอกว่า
เอ้ย
ดอกไม่มีที่เจาะ
ดอก ดอกไม่มีที่เจาะ <laughs> หน่อยนึงเจาะหน่อยนึงยังบ่เท่า นี่ <laughs> โอ้ย หัวหักหัวคน อ่ะ นั่นดิ อ่ะมาตื่มกัน นั่นจ้ะ โอเค โอ้ยเอาได้เอาได้เอาได้เนี่ยโดนกัด เมื่อทอดได้อยู่จ้ะ เสียงรถดังจ้ะป้าเนี่ย คนป้าข้างทางด่วน หุ่นพ่อใหญ่ อันนั้นน้องสาวหุ่น ออกเมื่อแล้วจ้าออกเมื่อแล้ว โอ้ยย่างคักย่างแน่มื้อนี้สมอยากสมอยากมาจ้ะ เนี่ยได้สำนี่แหละค่ะอันนี้ของยายโคเขียว ได้สำนี่แหละ ดอกเถาแน่แต่ว่ากะทอดได้จ้ะนี่เมื่อทอดเนาะ แซ่บสำนี่หั่นทอดกะสิเอาดอกตุ้มๆมาแกงใส่หน่อไม้เนาะค่ะ มื้อนี้เฮ็ดบ่งามจ้ะทุกคน ยายเก็บเห็ดตั้งบ่งามดอกมื้อนี้ อ่ะของน้องสาวงามอยู่ จ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า